นี่ก็คือผลงานของหน้างานเราในมื้อนี้นะครับผม จัดให้ตามงบของเจ้าของนาเพิ่นครับ ติดต่อว่าจ้างได้ตลอดปีตลอดแล้งนะครับรับเบิดรับจบให้เบิดครับ ครับสร้างเรียบยาวพุ่น ที่แรกเพิ่นว่าสิเอาคนมาถางออกพี่น้องเพิ่นอ่านเบิ่งแล้วว่ามันสิบ่แปลนคือเอารถไถมากวดนะครับ เพิ่นก็เลยได้จ้างรถไถมากวด ว่าสิเหมากันล่ะพี่น้องที่แรก แนวบางหน้างานนั้นเหมายากนะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่หลายไร่นะครับอีกอย่างกับต้นไม้หลายกับตอหลายมันใช้เวลานะครับ ก็เลยเฮ็ดเป็นชั่วโมงละแปดร้อยครับผม สร้างเรียบก็หลายคนนะครับถามหา ว่าขายรถฟอร์ดเพิ่นสิไปเฮ็ดหยังนะครับนี่ครับ ก็ยังบ่ได้ไปไสครับสร้างเรียบก็ยัง อยู่บ้านนะครับก็ยังเฮ็ดงานนำกันคือเก่า เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝนครับงานบ่หลายคือหน้าแล้งก็โดนๆสร้างเรียบก็ได้มาซอยเทื่อนะครับ คือหน้างานตอนนี้ก็อยู่ไกลบ้านเพิ่นนะครับ ก็เลยเอิ้นเพิ่นมาเฮ็ดซอยนะครับผมก็ มามันหลายเติบอยู่ครับนี่เนื้อที่ ต้นไม้ส่วนเหลือนี่เพิ่นก็บ่ได้เอาลงนะครับเพิ่นสิเอาไว้ใช้ประโยชน์เฮ็ดถ่านเลื่อยนะครับ สร้างประโยชน์ได้หลายนะครับ ครับไม้เล็กๆน้อยๆก็กวาดขึ้นโพนกวาดออกข้างแน่นะครับผม ตอมไปเรื่อยๆ รถฟอร์ดก็ ซ่อมแล้วล่ะพี่น้อง ตั้งหลักก็เฟืองซีสั่นนะครับรูด ตัดต่อเอาใหม่ ก็สิขายนะครับพี่น้องสองแสนต้นๆนี่นะครับ ขายบ่ได้ยามฝนก็สิขายยามแล้งครับขาย ยามแล้งก็สิประมาณเกี่ยวข้าวแล้วนี่นะครับ สิปล่อยออกครับพี่น้อง มันหลายขั้นหลายมันก็เมื่อยหลายอย่างนะครับ คนนี้นะครับยังสิเข้าใจว่าการบริหารรถหลายๆคันนี่มันเมื่อยส่ำใดนะครับเทิงอีกอย่างต้นทุนก็บ่หลายคือเขานะครับ เงิน เอามาบริหารน้ำมันแหน่ซ่อมแหน่ค่าแรงเขาแหน่มันบ่ค่อยเหลือครับ อ่านเห็นแนวใหม่ไปลองแนวใหม่มึงนะครับ ก็เลยว่า สิปล่อยซะก่อนนะครับสิเอาไว้แต่คูโบต้าสี่สิบกับเก้าห้านะครับพอ เอาซ้ำแห้งเจ้าของมีคือว่าล่ะพี่น้อง รอยต่อปลาใหม่ใหญ่ครับ ข้างๆกันก็เป็นปลาใหม่ใหญ่ปลาหลวงนะครับตัวนี้ก็เป็นปลาที่โสนดของเพื่อนเองครับ ต้นใหม่ต้นใหญ่ๆพี่น้อง ทำประโยชน์ได้มากมายหลายอย่าง นี่ครับความต้องการของเจ้าของที่เพิ่นก็ว่าเฮ็ดประมาณนี้นะครับผม โอ้ยไม้มีต้นบักอย่างใหญ่เลย ไม้บ่ได้แตะครับ แตะแต่ต้นไม้น้อยส่ำนิ้วชี้นิ้วก้อยนิ้วโป้นี่นะครับ ถ้าส่วนมากกวาดกวาดออกคือว่าแหละครับ เห็นเห็นทางยางไปยางมา คือบ่เห็นหกคักนะพี่น้องคันปล่อยไปยามฝนปล่อยไปโดนหลายมันก็สิขึ้นหุ่น ขึ้นหนาขึ้นใหญ่นะครับ มันก็สิกลายเป็นป่าอีกคือว่าแหละครับ รอบต่อๆไปเกิดจากเฮ็ดปลูกนั่นปลูกนี่มันเฮ็ดยากนะครับ โอ้เมืองใหม่มีแต่ต้นใหญ่ๆพี่น้อง ป่าก็สิมีหลายแน่นะครับทางบ้านผม ก็ยังเหลืออีกเยอะครับป่ากับไร่นาร่องนาน้อย ไร่นาที่ยังบ่ได้ซาวใหม่ที่บ่ได้ดัดได้แปลงนะครับ ยังเป็นนาดำอยู่ก็ยังหลายนะครับ งานก็บ่หลายปานใดดอกพี่น้องก็มีเรื่อยๆนะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆ พอได้ถูได้ไถไปแต่ละปีพอได้ใช้งวดนะครับ บางปีก็พอแหน่บ่พอแหน่ครับ <laughs> ปีนี้ก็คอนแคลนแหน่อยู่ซ่อมรถ ฟอร์ดรถหยังนะครับเฮ็ดหลายอย่างหลายแนว แล้วเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็สิส่งงานนะครับก็แล้ว ตามงบตามใบสั่งของเพิ่นนะครับ คือเอาง่ายๆก็เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันใครกับคนถางนะครับเพิ่นว่า หาคนถางก็สิบ่ได้ดีปานนี้ดอกครับพอแล้วว่า เพราะว่าตัวนี้เอารถไถกวาดเอามันก็สิเห็นเนื้อดินเห็นหม้องย่างหม้อง แปลนไปนำนะครับ ก็สิใครกับคนถางแหน่ล่ะพี่น้องถ้าคนถางนี่ก็ ยังสิเป็นเขียวยกคือเก่าเลยนะครับแล้วก็เป็นตอฝัง ก็สิบ่ได้สะอาดปานใดนะครับ แล้วก็ใช้เวลาโดนพร้อมครับ เอาจะได้กับฝากพี่น้องก็ไลค์ก็แชร์นะครับมันโดนมีคลิปไม่ให้ชมเถื่อนะครับฤดูฝน งานก็เป็นเสี่ยงห่างนี่หรอกครับยามฝนบ่คือยามแล้งครับ แต่ว่ามีเฮ็ดกูทุกปีครับปีนี้ใครอยู่ยามฝนพอได้ตอดได้แตดรถก็บ่ได้ล้างไว้ครับ พอได้ถูๆไถๆต่อชีวิตไปอีกครับผม พอได้ค่านมลูกค่าแพมเพิร์ส ขอบพระคุณนะครับที่ติดต่อใส่บริการปอนรถไถมาโดยตลอด สำหรับลูกค้าทุกๆท่านนะครับผม มีงานมีการติดต่อได้ครับรับ ทั่วอาณาจักรของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมีรถใหญ่ พร้อม ทำงานนะครับ